ตอนนี้มันเริ่มแต่งตัวเก่งแล้ว มันเริ่มใช้ของแพง ซื้อกางเกงตัวหนึ่งสองหมื่นกว่า
ห้ามพูด
เอ้าบอกแฟนคลับ
ใส่แล้วใส่กี่วินาทีแล้วใส่กี่วินาที
ใส่ไม่กี่วันแล้วเดี๋ยวมันก็ขาด ก็ซื้อมาเต็มแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ เท่าที่เห็นน่ะ หนูก็มีน้องใหม่เต็มไปหมดแล้วไม่ใช่เหรอจ๊ะ
หนูหนูจะหนูจ๋าหนูแอแอแอเขินว่ะ
คะออฟมีคนถามว่ารักกันไหมคะ
รักสิครับ ไม่รักกันจะไปไหนมาไหนด้วยกันเหรอ
เออ
รู้ยัง
แล้วทำไมชอบไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนคะ
รู้ยังรู้ยังรู้ยังฮะ
หัวหินเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เออเออถ้าเดี๋ยวดูก่อนนะสถานการณ์ตอนนั้นถ้า
ทะเล
ถ้าถ้ามันมีที่ไหนว่างก็คงไป แต่ว่า ปีใหม่คนเยอะอะที่เก็บไปเดี๋ยวไว้เราค่อยไปหลังปีใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวไว้เราค่อยไปหลังปีใหม่กันดีกว่า เราเป็นคนเอาแต่ใจมันเป็นคนตามใจเรา วีบ้าวีบิดบิว เดี๋ยวไว้เราค่อยไปหลังปีใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวไว้เราค่อยไปหลังปีใหม่กันดีกว่า
จำได้ว่าน้องเป็นคนอยากไปทะเลไม่ใช่หรอ แล้วเอิ่มใครตามใจใครกันแน่นี่สินะไม่รักจะไปไหนด้วยกันทำไมอะเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ถ้าให้พี่ๆทั้งสองคนลองคบกันจริงๆหนึ่งวันเต็มแล้วมานอนในบ้านเดียวกันพวกพี่จะนอนแยกห้องนอนหรือห้องนอนเดียวกันคะ
เอางี้ใช้คำว่าแยกบ้านดีกว่า อย่าใช้คำว่าแยกห้องเลย ปีหน้า ปีหน้าจะสร้างบ้าน แต่ถ้าโอไมคอนมาบ้านก็พักก่อนค่ะ
อุ้ย มีห้องของกันหรือเปล่า
ไม่ไหว อะไรนะ มีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
มีห้องกันเปล่า
ไม่ต้องกลัวค่ะนอนกับ
ห้องกันต้องมีอะไรบ้างอยู่ในห้อง
ก็มี ในห้องอะเหรอ
อืมนึกหน้าปะปีหายไปไหนวะ
อยากให้มีอะไรล่ะ
ก็ต้องมีของที่กันชอบอยู่ในนั้น
ว่าของที่มึงชอบมันเต็มไปหมดเลยค่ะ
เสื้อผ้า อะไรนะ
ของที่ชอบเต็มไปหมดเลยค่ะ ของมึงอะค่ะ ยิ้มหาป้าคุณนะ อันนี้พวกเราพูดความจริงไปเลย
ชอบมาก
เพราะฉะนั้นทุกคน
หมามีไม่ได้เรียกเมียก็ได้
เรียกเมีย ว่าไงเมีย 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 ว่าไงเมีย
ปีปีปีเน็ตค้างปะเนี่ย ดูของกัน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
ยิ้มแมว